เฮ้ย damage ไม่ขึ้น
เอาละ
เฮล
ต้องโทษใจมันไม่รักดี ก็มันดีแต่รักเธอ ก่อแตกจะสิบก่อแตกจะสิบก่อแตกโว้วที่ข้างหลังฮัลโหลซับดุดฮัลโหลซับดุด
ทวิตอะไรอะไรอะไรทวิตอะไร
โอ้ ดูดมันซะ ยามิยากิซุกิแมล
แบ็ค
เขา
โว้ว
ไฟมันหนีไปทางนู้นอะ
เป็นอะไรวะ
ว้าว The God Movement ว่ะเจอเข้าให้แล้ว
เฮ้ยผมยิงโดนทุกเม็ดเลย
สวย
โดนอะไรวะ
โดนลม
เฮ้อ ได้แซ่ได้แซ่
มีคนชุบว่ะ ไอซีคนเดียวได้ใช่ไหม
อยู่คนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตาย <laughs>
ฮัลโหลเพื่อนแกอยู่ไหน โอ้จะมอบอย่างนั้นเหรอ คิดดีได้เราจะมอบโอ้
แบ็คไฟแน่เลย ใช่ไหม
ใช่แล้ว <laughs> ฉันชนะแล้ว <laughs> หยิบเลยไม่ใช้
หยุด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 
หยุดหยุดชีวิตหยุดกับโปรเม ฉันชนะแล้ว ไปไหนต่อดีวะ
ถ้าแบบเสียงคนที่พูดแบบฉันชนะแล้วแบบว่าเสียงเล็กๆมันจะเป็นยังไงวะเธอ
ฉันชนะแล้ว
<laughs> มันจะดูเหมือนคนชนะจริงๆวะ
ดูเหมือน
รู้แล้ว
สายตบที่น่องขาสายตบที่น่องขาสายตบที่น่องขา
รู้แล้ว โอ้โหมึงสนใจคนข้างหลังหน่อยเพื่อน <laughs> เฮีย ซีก่อแตก
What the fuck
เฮ้ยสองเม็ดยังไม่ตายเลย
เธอ เออ
โลมาก
ค้าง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 
<laughs> หลุดไปแล้ว
อีกแล้วเหรอ
Woohoo! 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 Yes! Oh yes! Oh yes! Oh yes! Nice game! Oh yeah, bitch! Woo!
ไม่นะโดราเอมอ
Wow! Amazing!
นโดราเอมอ
ฉันชนะแล้ว
น
ฉันชนะแล้ว
โด ราเอมอน
ฉันชนะ
มาเลย
แล้ว <laughs> กูซ่อมไฟเกมก่อน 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 โอ้โห สวัสดีครับผมเองมิกกี้เมาส์ เอาละ
เอ
อยาก้เข้าไปในบ้านไหม
ย
เอาละ โอ้โห ผมเอง
เลิกครับเลิก
โอ้โห ผมเอง respawn อยากหลุดเกมไหม มึงเติมเบลรูมสิไอ้
ผมว่าไม่ใช่ไอ้ Respawn ผมว่า Origin
มันต้องเดินออกมาแน่เลยแล้วมันก็จะยิงกูแบบไม่ง่าย
อ๋อ คือแบบ ยั่วยั่วยั่วอย่างเงี้ยเหรอ
เฮียกูตกใจหมด
ไม่เป็นไร กูแค่โซน
สวยไม่ต้องห่วง
แต่แค่เก็บของแล้วก็มา แต่ว่าใจเย็นก็ได้
ตามมึงอยู่ไม่ต้องห่วง รถ sniper มาละ มึงคิดว่าไงวะ
ตรงนี้
70ตาย
แต่นัดเดียวไหน
เนี่ยมีแต่คนโหดๆมา
ตายสวยตายหมด
สวย <laughs>
ต้องเป็นความ
โอ้กูมาไม่ทันอันนี้อ่ะ ไปแล้ว
ห้ามใจไม่ได้จริง
อยากกินแกงกะหรี่ว่ะเฮ้ยไอ้เจมส์
เฮ้ย มีคนบินมา มีคนบินมา
อุ้ย
เฮ้ยโปโปโป เกินยิงไหนกูแบบ
ก็แตกคู่
ควรเจ็บ โอ้ไอ้นี่มันคมไปวะ เดี๋ยวกูดึงตัวเองเพื่อนเดี๋ยวกูดึงตัวเองเพื่อน
ต้องห่วงกูมาแล้ว โอ๊ย เจ็บกู สวย มาดิ
ไหนไหนใจเย็นใจเย็นกูกดยาก่อน
กูแบกเองแบกเองแบกเอง
กี่ตัว
เฮ้ยเอ้ยมันโปเชี่ยเอ้ยมันโป
กี่
สวย ไอ้เจมไม่ห้าม
ไอ้ไหนเก็บของมาเดี๋ยวกูช่วยไปทวิตเองเฮ้ยไอ้ทวิตมันเต็มแล้วนี่
ใช่
ไอ้รถมาไหน
กู มันเดอะก็อตมึงจำคำไว้
ขนาด sniper กูเดียวสอง เนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย เหี้ยอะไร
เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งอยู่ๆก็หันมาแวบมายิงกู
เหี้ยอะไร
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนยิงกิบบี้ตอนแรกนะ
มันเกินไปเปล่าวะ
จะ
40เดเบ
45
บัตรเท้าก่อนจะแตก80อยู่สองฝั่งใช่ถูกต้อง
ไอ้ 30 โอ้โหแหลกแหลกแหลก
ก่อแตก47อีกนัดเดียวเลดอะ เหลือนัดเดียวเจมไปหามึง
บัตรเท้า36บัตรเท้าตัวท้ายบัตรเท้านั่งลงบัตรเท้ายอมโอเค
สัทยามเลยวะ
มันห้ามไปไม่ยอมไว้เหี้ย
แตกไปซะ
มันยอมอ่ะไอเชี่ยคือมันนั่งแบบเอาละพวกมึงเอาชีวิตกูไปเลย
แตกตายเลย อ่อนแอก็แพ้ไปนะ
เราเปิดเปิด
สอง
เชี่ยอ่อนแอก็แพ้ไปทำไมกูนึกถึงว่ามันเจ็บๆไว้
เหี้ย
ชีวิตอะ
พี่ให้พนักงานจัดความเองหรือว่าผมจัดเองครับผมเอาสเปคมาให้เขาดูแล้วก็ถามว่ามีของแบบนี้ไหมจริงๆไปนะ กูหลุดว่ะ
อ่อนแอก็แพ้ไป
<laughs> โอ
เราเป็นผู้ชนะมา
้ย กูเลยยังชอบ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
มึงจริงๆเลยว่ะ
สามารถกลับเข้ามาได้ผมวะ
กลับได้แต่คือแบบกูจะตายหรือเปล่าล่ะมันอยู่ในวงปะ
ไม่หรอกเพราะว่ามีพวกกูอยู่ไงล่ะ
งั้นมึงต่อยกูลงไปในข้างล่างได้ป่ะมันจะมีข้างล่างท่ออยู่อะตรงนั้นน่าจะปลอดภัย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันต่อยเข้ามา
เฮ้ยไอ้เหี้ยจริงปะเนี่ย
เออ
ใครต่อยไอ้นี่ไอ้
ไอ้ไหน
toxic ไอ้เหี้ย
เดิมกลับมาที่เดิมเลยกลับมาที่เดิมเลย
ไหนมันเกินไปเพื่อนอ่ะ
มา กำลังเข้าไปกำลังรีบเข้าไปแบบเร็วที่สุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออแต่เลือดมึงจะหมดหลอดแล้วเพื่อน
เฮ้ยกำลังเข้าไปมันแค่วงแรกเองใจเย็นช่วยกูด้วย
น่าจะ say goodbye say goodbye ก็มึงเหลือแค่เลือด2 ช่องอะ
จะตายครับ โยกเลย
ไอ้เหี้ยมาช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย ผม
ผมไป
เอาสเปคไปให้พนักงานแล้วก็เฮ้ยมาแล้ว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 
เดี๋ยว
รอดแล้ว thank you thank you thank you
มึงลงไปรอบแล้วบอกแค่นี้แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้กูมีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็ดีละ เชี่ยมึงต่อยแบบไวมากเลย thank you เพื่อน
ไม่เลยเนี่ย อันไหนท้อง
เอ็ม ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ไปเจอคน
ใจเย็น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 
เชื่อหรือไม่ว่ามันยิงไม่ตาย
ไหนเจอคน
เฮ้ย
ล้มหนึ่ง
ก็แตก ก็แตกสวย
เที่ยวคนไทยว่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่ะนี่ เฮ้ย
มาเข้าใช่ไหม
ไอ้ที่มันมาได้ไงวะไอ้เจมส์ จะตายละ
ตรงกูตัวนึง
อะไรมาชุบไอ้ทวิตกูชุบอะไรได้ปะ
ลุกได้แต่ทีต้องเอาชีวิตรอด
ไอ้ไหนไปเก็บเกาะอ๋อ
เฮ้ยเหลือทีเดียวนะไอ้เจมส์
โอเค
ได้ได้
นี่แหละเหลือทีเดียวแหละ
ไหนวะ
เติมเลือดอยู่มั้งแต่มันเปลี่ยนเกาะไปแล้ว
เบิร์ดไอ
มันเปลี่ยนเกาะไปแล้ว ตาเอ๋
ไอ้ซะ ข้าจะไปโหคางงี้ยังไงล่ะ
ฮ่าฮ่าประกายแสงแห่งโคโนฮะ ลูกศิษย์ของอาจารย์จิระยะ
ว้าแป๊บ
เช
เอื้อ
ี่ยเอ้าไอ้ที่มึงโดดตกตายเหรอ
เชื่อโอ้โหพอกินเหล้าแล้วปวดฉี่ไอ้เหี้ย อ๋อขอเปลี่ยนนะ
มี
มาละมาละมาละ
ก็แต่โอเค
ลอยลอยลอยขึ้นได้ปะ ซีอยู่ไหน
ผมอยู่ข้างล่างตรงข้างใต้เลย
เปิดประตูให้หน่อยดิ
มันเปิดได้วาร์ปอะ
เวท
เข้าวับมาสิ
หมดแล้วครับ
เอาไม่ต้องละ
เชี่ย หรือว่ากลัวตายวะหมายถึงเปิดประตู
ไม่เขาไม่รู้
ไอ้ซีโดน
เชี่
เอ้ย
ย
มันอยู่ข้างบน
อุ้ยโหเธอ
ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้โห เลือดมึงลดติดเดียว
ไอ้วันอะลอยอะ
ลอยขึ้นไป เอ้าเชี่ยคนละฝั่งนี่หว่า
คนยิ่งไม่มียาอยู่ จะเอายามาเติมให้สินะ
ไม่มีว่ะไม่มีขึ้นว่ะ
ผมก็ไม่มีเหมือนกัน
ไอ้ซี3 วิ
1 2 3
จิบบี้เอ้ยไม่ใช่ผ่านที่นั้นเดียว What the fuck เด็ด
ตัวท้ายตัวท้าย ล้มเก่งชิบหายเลย
ก็แตกมาชิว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 
ไม่เป็นไงปลาหลอก
รู้จักป่ะระเบิดสูตร โอ้โหตกมาแล้ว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 
แตกก่อแตกก่อแตกก่อแตก
ทุกคนเป็นไงระเบิดสูตรฝึกมา เทรนมาอย่างดี ได้ใช้กับวันนี้เหรอวะ เลยครับ
เจ็บมากนะ อ๋อ ตัวนี้ไม่เจ็บ
ก็แตกสวยน้องทองบัตรเฮาเอ้ยเวท
สองตีนะ
เราดัน
ตาม
จี้นี้เข้าไปเลย
เวท what
เจ็บมากนะสิ
โลโล ผมรี หมด2แม็กเลย อุ้ย
เฮ้ย
ไอมีโลตัวหนึ่งโลมากเลยแบบ99
จีกำลังไป
เฮ้ยโดนคอสโดนคอสโดนคอส
จะปั๊ม
ดัง
พอแตก
หลังต้นไม้ สวยครับ ผมจะดับแล้วบาย
เฮ้ย
ไม่ทัน แอะ
โอ้ my god
อ๋อขอโทษ
ลำบ่อย <laughs>
ไอ้เชี่ย มันทัน sorry sorry บอปะใช่เขา
มีคนปาระเบิดใช่ป่ะสิ
ใช่ใช่ใช่ โอ้เคเบิล
อ้าวเธอเลือดรถเหรอ
โอ้โหเต็มหน้าเลย
มันอยู่ ข้างบน
อยู่บนสุด
อุ๊ด
อ้าวเธอเลื่อนรถเหรอ
ไม่มีใครติ๊กเลยไอ้
แม็กมันจะตาย
ไอ้เหี้ยไม่เห็นตอนนั้นอะช็อตนั้นเจไม่เห็นเลย
เหี้ย
เฮ้ย
เลยหยิบเลยหยิบเลยตรงไหนวะ
อยู่หลังนี้ไหม
<laughs>
หลีควาย
เราอะไรกันอยู่เนี่ย
อ้าวแล้วเราทำอะไรกันอยู่วะไอ้เชี่ย
ไม่คือติดไอ้นี่
ไม่ยิงว่ะ
แล้วมันยิงไม่ได้เอ้าไอ้เหี้ยมึงออกมายิงแล้วมันถ้าคาเบอร์เข้าหัวล่ะ
อาจริงวะเนี่ย
นึกว่ามันมี3ตัวก็เลยแบบกลัวไว้ก่อน
เออเขากลัว
อ๋อเข้าใจแล้ว แวนคู่กับมาสวมวิญญาณเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ใช้อันเดียวอยู่